เอาละครับประการแรกเลยผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผองเพื่อน FC น้องแมงมุมนับแสนนับ ที่กำลังดูผมอยู่ในจินตนาการด้วยนะครับ spoil แล้วไงใจเหรอคะ <laughs> และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
สิ้นสุดแสงสว่างแห่งการฟื้นฟูที่ราวกับเป็นแสงขององค์ผู้เป็นเจ้าร่างของโอเกอร์ตัวยักษ์ที่โรแนนสู้อยู่แทบตายก็กลับมามีสภาพปกติดังเดิมบาดแผลฉกรรจ์ที่ส่วนหัวได้หายไปแล้วมันฟื้นฟูกลับมาในสภาพปกติโดยความสามารถฟื้นฟูอันแสนขี้โกงมันทำให้ตาแก่โรแนนนะครับถึงกับเงิบไปเลยแล้วก็ตกผลึกได้ว่าเทคนิคการบีบอัดพลังเวทที่เรียนมาจากเหล่าแมงมุมถ้ำเจตจำนงคู่ขนานของน้องแมงมุมนะครับตอนนี้มันไม่สามารถใช้กับน้องแรดได้แล้วนั่นก็เพราะว่าเวทเลเวล1ให้จะบีบอัดมานาและเสริมความเสียหายด้านเวทมนต์เข้าไปมันก็ไม่มากพอที่จะทำให้ร่างโอเกอร์ขนาดยักษ์เนี่ยได้รับความเสียหายจนเหลือแต่ซากจนไม่สามารถกลับมาฟื้นฟูตัวเองได้อีกทางเดียวที่ตาแก่โรแนนคิดออกก็คือต้องบีบอัดพลังเวทเข้าไปในเวทใหญ่ด้วยทว่าจะทำได้จริงเหรอเพราะว่าในกรณีเวทขั้นต่ำตาแก่โรแนนมั่นใจได้ว่าเขาสามารถทำได้สมบูรณ์แบบด้วยทักษะที่ลักจำมาจากแมงมุมต้นฉบับ9ตัวที่น้องแมงมุมไขไว้แต่หากเป็นเวทเลเวลสูงเวทที่มีอานุภาพมากพอจะทำให้ร่างขนาดยักษ์ของโอเกอร์ถึงกับต้องพินาศในคราเดียวก็มีแค่เวทเพลิงโลกันเวทที่ตาแก่โรแนนถนัดที่สุดแต่หากจะใช้ทักษะแบบเดียวกับน้องแมงมุมด้วยการบีบอัดพลังเวทมหาศาลให้กับเวทเพลิงโลกันซึ่งปกติก็เป็นมหาเวทบทใหญ่อยู่แล้วมันจะยิ่งคุมยากไปกันใหญ่ต่อให้มีความสามารถระดับตาแก่โรแนนแล้วก็ตามมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำได้เพราะเดิมทีเวทเพลิงโลกันไม่ใช่เวทที่สามารถร่ายได้ด้วยตัวคนเดียวเป็นเวทที่ต้องใช้นักเวทหลายคนร่วมกันร่ายลำพังแค่ตาแก่โรแนนสามารถร่ายเวทนี้ออกด้วยตัวคนเดียวลูกศิษย์หมายเลข2อย่างออเลนก็ถึงกับมองตาแก่วิตถารว่าเป็นปีศาจไปเลยก็มีตรงหน้าคือโอเกอร์ยักษ์คราวนี้ตาแก่โรแนนต้องใช้วิชาสุดหินที่เขาไม่เคยทำมาก่อนและตลอดชีวิตที่ฝึกมาก็ไม่คิดจะทำเลยด้วยเช่นกันแต่หากว่าไม่ทำก็ไม่มีทางล้มโอเกอร์ตัวนี้ได้ต้องลองสักตั้งละทันทีที่ตัดสินใจเช่นนั้นตาแก่โรแนนก็ได้ยินเสียงประหลาดที่เปล่งออกมาจากโอเกอร์เขาไม่รู้ว่ามันกำลังคิดอะไรอยู่แต่ตาเฒ่านั้นกำลังสบตากับโอเกอร์ผ่าน skill เนตรหมื่นลี้ ไม่ได้การโดนหมายตาซะแล้วนิวดอทหยุดการเคลื่อนไหวของมันไว้รับทราบก็ด้วยความที่เวทมนต์บทใหญ่นั้นมันสร้างเงื่อนไขข้อผูกมัดสำหรับผู้ร่ายตาแก่โรแนนในตอนนี้ไม่สามารถถูกโจมตีได้ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามเช่นนั้นแล้วเวทมนต์ที่กำลังร่ายอยู่ก็จะถูกยกเลิกตาเฒ่าจึงสั่งให้นิวดอทหยุดการเคลื่อนไหวของโอเกอร์เอาไว้ นิวดอสก็ตอบรับคำสั่งและเข้าจู่โจมโอเกอร์โดยไม่ปล่อยให้มันเบี่ยงความสนใจไปที่ตาแก่โลแนนที่ของนิวดอสตอนนี้ก็คือต้องซื้อเวลาจนกว่าตาแก่โลแนนจะร่ายเวทเสร็จต่อให้เป็นโอเกอร์ที่มีพลังในการฟื้นฟูสูงโดนเวทเพลิงโลกันที่บีบอัดพลังเข้าไปตรงๆด้วยทักษะของน้องแมงมุมที่ลักจำมารับรองไม่รอดจบกันแค่นี้แหละเจ้าโอเกอร์ยักษ์ก็คำรามด้วยเสียงน่าหวาดกลัวความหวังของตาแก่โลแนนก็พังทลายด้วยเสียงคำรามของโอเกอร์พอสิ้นสุดเสียงคำรามอันน่าสยดสยองพฤติกรรมของโอเกอร์ก็ต่างไปโดยสิ้นเชิงจากเมื่อก่อนจากที่พฤติกรรมของมันดูมีสติคิดอ่านได้แบบมนุษย์ก่อนหน้านี้ท่าทีก็เปลี่ยนไปราวกับว่าเป็นสัตว์ร้ายไปแล้วตาเฒ่าโลแนนที่สัมผัสได้ถึงการไหลเวียนของเวทมนต์ก็รับรู้ได้ถึงบรรยากาศตรงหน้าเป็นแรงกดดันที่เกิดขึ้นมันบ่งบอกถึงภัยอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนนะนี่มันเหมือนกับพวกมังกรปัตตภีที่เคยเจออย่างบังเอิญในเขาวงกตยักษ์เอโรเลยนี่หว่าไม่สิรุนแรงยิ่งกว่านั้นอีกข้อมูลที่นักผจญภัยให้มามีด้วยกันอยู่3อย่างอย่างแรกคือการสร้างดาบเวทอย่างที่2คือการฟื้นฟูสภาพอย่างสมบูรณ์และอย่างสุดท้าย การเพิ่ม stat อย่างมหาศาลจนผิดปกติความสามารถที่ข้ากำลังเผชิญอยู่จริงอยู่ไม่อาจอธิบายความเปลี่ยนแปลงรวดเร็วและรุนแรงด้วยเวทสัพยศหรือจิตต่อสู้ตัวข้าเองในตอนนี้ก็ไม่สามารถใช้ skill ประเมินได้เนื่องจากใช้เนตรหมื่นลี้มองแทนสายตาตัวเองไม่รู้เลยว่าเลข status ของโอเกอร์ในตอนนี้เพิ่มขึ้นมหาศาลเพียงใดแค่สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงไปก็รู้ได้เลยว่าทั้งนิวดอสและทหารไม่สามารถปะมือกับมันได้แล้วโดยสิ้นเชิงไม่ใช่แค่นั้นตัวข้าเองก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกันทว่าจะถอยตอนนี้ก็ไม่ได้ต่อให้แม้เป็นการดิ้นรนที่ไร้ประโยชน์สักแค่ไหนก็ตามข้าจะให้เจ้าลิ้มรสเพลิงโลกันเองเฮ้อตาแก่โลแนนส่งเสียงถอนหายใจสุดท้ายแล้วตาเฒ่าก็ไม่ได้เปิดใช้เวทเพราะโอเกอร์ชิงหนีไปก่อนโอเกอร์ไม่สนใจทหารที่ล้อมอยู่มันวิ่งฝ่าไปทั้งอย่างนั้นเร็วจนมองตามไม่ทันก็เนื่องด้วย stat ที่เพิ่มขึ้นมหาศาลผิดจากคราวก่อนหนีไปแล้วงั้นเหรอตาเฒ่าโลแนนก็มองตามไปยังทิศทางที่โอเกอร์วิ่งหายไปอย่างเหม่อลอยไม่ใช่แค่ตาแก่โลแนนคนเดียวนะครับที่รู้สึกว่าเคว้งโดนทิ้งโดนเทอะไรอย่างนี้แต่คนอื่นๆและพวกทหารรวมถึงนิวดอสด้วยก็เช่นกันผู้คนโดนเทหมดฮะ แม้จะเป็นศัตรูแต่ก็หนีได้อย่างยอดเยี่ยมมากน่านับถือสิ่งที่ดึงสติตาแก่กลับมาก็คือคำชมของนิวดอสกล่าวที่ว่ามันก็บ่งเป็นนัยๆว่าการต่อสู้ได้จบลงแล้วแม้นิวดอสเองก็รู้ว่าไม่สามารถตามไปโจมตีได้ต่ออีกแล้วและไม่ควรที่จะตามไปด้วยแม้ว่าพวกของตาแก่โลแนนในตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่โอเกอร์ตัวนี้เลือกที่จะหนีก็ตามและไม่ว่าด้วยเหตุผลอันใดต่อให้รู้ไป มนุษย์อย่างเราๆก็ไม่มีทางตามความเร็วนั้นได้ทันอยู่แล้ว ต่อให้ตามไปทัน ใครจะมั่นใจได้ว่าจะชนะโอเกอร์ที่อยู่ในสภาพแบบนั้น ในมุมของตาแก่โลแนน โอเกอร์มี status สูงกว่ามังกรไปแล้ว ความสามารถทั้ง3อย่างอันโดดเด่นมันเหนือธรรมชาติเกินไป แม่ น่าเสียดาย รู้อย่างนี้ข้ายอมเสี่ยงอันตรายและเข้าไปส่อง status ของเจ้าโอเกอร์นั่นให้เห็นเป็นบุญตาหน่อย ก็ดีอยู่แล้วแท้ๆ มีข้อมูลเพิ่มขึ้นจากกิลด์นักผจญภัยสักนิดนึงก็ยังดี อย่างน้อยก็อาจคิดแผนที่จะกำราบมันได้ภายหลัง ตอนนี้โลแนนก็สับสนนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงดี เพราะว่าสัญญากับภรรยาของนักอัญเชิญไปแล้วด้วยว่าจะล้างแค้นให้ จะตามไปก็อันตราย ปล่อยไว้ก็ไม่ได้ ถ้างั้นจัดทัพใหม่ ค่อยคิดเรื่องตามไปป่ามันวันหลังก็แล้วกัน พอโลแนนพูดแบบนั้นนะครับ เสียงปริศนาก็ดังขึ้นว่าไม่จำเป็นหรอกขอรับ ชายชุดดำนั่งคุกเข่าอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เข้ามาใกล้ตัวผู้ใช้เวทมนต์ที่สัมผัสแก่นเวทได้ขนาดนี้เลยเหรอ ใครกัน ไม่สิ องค์กรที่มีบุคคลแบบนี้อยู่ ก็มีไม่มากหรอก ถ้างั้นก็รู้แล้วว่าตัวจริงคือใคร สุนัขของประกาศสิทธิ์แห่งพระเจ้างั้นเหรอ ถูกต้องขอรับ แม้จะถูกเรียกว่าสุนัข แต่เจ้านั่นตอบรับคำสบประมาทได้อย่างง่ายดาย เสียงที่ไม่สามารถจับอารมณ์ได้นั้น ช่างเข้ากับผ้าสีดำสนิทที่ปิดบังทั้งใบหน้า องค์กรมืดที่มีศาสนาประกาศสิทธิ์แห่งพระเจ้าชักใยอยู่เบื้องหลัง กลุ่มคนในเงามืดที่ว่ากันว่าคอยสังหารผู้ที่ออกนอกลู่นอกทาง และพวกสัตว์อสูรที่ปะปนอยู่กับมนุษย์ โดยไม่มีผู้ใดได้รับรู้ องค์กรที่เคยได้ยินแต่ในข่าวลือ ตอนนี้กลับปรากฏตัวออกมาอยู่ต่อหน้าตาแก่โลแนนได้อย่างง่ายดาย เอาว่าไงล่ะ แล้วสุนัขอย่างเจ้ามาที่นี่ด้วยธุระอันใด ขอให้ท่านยกหน้าที่ปราบเจ้านั่นให้ข้าขอรับ คนจากหน่วยลอบสังหารกล่าวเช่นนั้นอย่างตรงไปตรงมากำลังจะสื่อว่าให้ฝากเรื่องโอเกอร์ไว้กับเขาตาแก่โลแนนก็แย้งไปนะครับว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ที่นี่มันอาณาเขตของจักรวรรดินะเว้ย เอ็งยังมากล้าพูดแบบนี้อีกหรือวะตาเฒ่าก็จ้องหน้าหน่วยลอบสังหาร กดดันทางสายตาราวกับจะเตือนว่าต่างอาณาจักรเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์จะมาทำตามอำเภอใจแบบนี้ปะวะ ต่อให้ศาสนาประกาศสิทธิ์แห่งพระเจ้าจะเป็นองค์กรที่มีอิทธิพลแข็งแกร่งข้ามอาณาจักรได้ขนาดไหนก็ตาม แต่การเข้ามาแทรกแซงภารกิจของชาวบ้านชาวช่องเนี่ย โดยปกติแล้วเขาไม่ทับทางทับที่กันหรอกเว้ย กล่าวให้ถูกก็คือ แม้จะแทรกแซงการเมืองต่างอาณาจักรได้สำเร็จ แต่เขาก็ไม่ทำให้บาดหมางกันหรอก แก่โลแนนบ่นอยู่ในใจ เสียงตอบกลับก็ดังขึ้นมาว่า แน่นอนว่าทราบดีขอรับ สรุปก็คือคนของศาสนาประกาศสิทธิ์แห่งพระเจ้านะครับ ไม่ว่ายังไงก็จะเสือกให้ได้ฮะกับเรื่องโอเกอร์ตัวนี้ ความหน้าด้านของพวกหมารับใช้มันก็ทำให้ตาแก่ได้คิดไว้ว่า หากปฏิเสธไปก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วพวกนี้จะยอมถอยหรือเปล่า เพราะหลังจากนี้ไป เจ้าพวกนี้มันอาจจะเคลื่อนไหวอย่างลับๆแล้วทำอะไรที่เกินขอบเขตสายตาโลแนนก็เป็นได้ทำให้ตาแก่โลแนนนะครับอดถามไม่ได้ว่าพวกเจ้าคิดจะทำอะไรกับเจ้าตัวนั้นกันนะพวกสุนัขรับใช้ของพระเจ้าก็กล่าวออกมาว่าขอให้สัญญาว่าจะไม่ทำสิ่งที่ทำให้จักรวรรดิเสื่อมเสียชื่อเสียงขอรับโลแนนได้แต่ยิ้มหน้าเจื่อนนะครับก็เพราะว่าคำตอบมันไม่ตรงคำถามมาดิถึงจะอย่างนั้นความจริงตรงหน้าก็ยังไม่เปลี่ยนไปไอ้พวกนี้มันอาจจะเคลื่อนไหวไปเองก็ได้โลแนนที่ไม่มีทางเลือกก็เลยส่งต่อภารกิจปราบโอเกอร์ให้กับสุนัขรับใช้ของพระเจ้าไปโดยปริยาย ขณะที่เงียบกันอยู่นั่นเองเขาก็พูดในใจว่าขอโทษด้วยนะบุยลิมุสเพราะว่าข้าเองก็อยากจะแก้แค้นให้เจ้าด้วยมือแต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ซะแล้วล่ะหากศาสนาประกาศสิทธิ์แห่งพระเจ้าเสนอตัวว่าจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวคนเดียวข้าเองก็ต้องยอมแม้จะรู้สึกเจ็บใจอยู่ลึกๆแล้วก็ตามโรแนนที่ไม่มีทางเลือกมากก็ตะโกนสั่งออกไปว่าขอย้ำอีกครั้งจงเคลื่อนไหวโดยสำนึกว่าที่นี่คือจักรวรรดิเข้าใจนะเหล่าชายชุดดำก็ตะโกนออกมาเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าขอรับจุดนี้เองก็แสดงว่าตั้งแต่ตาเฒ่าต่อสู้กับน้องแรดนะครับไอ้พวกนี้มันซุ่มกันอยู่ตั้งนานแล้วฮะคุณผู้ชมก่อนที่ตาเฒ่าจะแยกจากสุนัขรับใช้นะครับคนหนึ่งที่คุมฮูดก็พูดออกมาว่าแล้วก็ข้ารู้ว่านี่อาจจะเป็นคำขอที่ไร้มารยาททว่าในเมืองขณะนี้มีท่านผู้หนึ่งกำลังพำนักอยู่กิลนักผจญภัยอาจมาพูดถึงเรื่องนี้กับท่านอย่างไรก็ดีขอให้ท่านอย่าเข้าไปยุ่งนะขอรับโลแนนก็ทำหน้า หนานี้ที่หน่วยลอบสังหารเสนอมาจริงจังมากกว่าตอนขอร้องเรื่องโอเกอร์ซะอีกแต่พอตาแก่โลแนนจะเอ่ยปากเค้นถามนะครับนิวดอสก็วิ่งทะเลอะทะล่ากลับมาแล้วก็ตะโกนเสียงดังซะด้วยเหลือไว้เพียงคำเตือนสุดท้ายชายชุดดำหน่วยลอบสังหารสุนัขรับใช้แห่งศาสนาประกาศสิทธิ์แห่งพระเจ้าก็จางหายไปอย่างไร้ร่องรอยตัดภาพมาที่มุมหนึ่งซึ่งก็จะเป็นมุมของน้องแรดในเส้นเวลาเดียวกันแรดที่วิ่งไปข้างหน้าโดยไม่หันกลับมามองพุ่งสมาธิไปกับการวิ่งโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นประเมินอีกฝั่งต่ำไปไม่คิดจะประมาทหรือหลงระเริงในพลังของตัวเองแถมยังทุ่มเทกับการต่อสู้อย่างเต็มที่อีกด้วยทว่าก็ยังประเมินอีกฝั่งต่ำไปอยู่ดีการวิ่งหนีอย่างน่าสมเพชในตอนนี้แหละคือหลักฐานชั้นดีหลักฐานแห่งการพ่ายแพ้และความอ่อนแอของผมหลังจากกลุ่มนักผจญภัยถอนตัวออกไปผมก็เตรียมการต่อสู้ครั้งต่อไปโดยไม่มีการหยุดพักและเตรียมการอย่างรอบคอบก็เพราะว่าเตรียมการไว้อย่างรอบคอบเป็นไงล่ะหากจะให้พูดถึงการต่อสู้ครั้งที่แล้วกล่าวคือชนะขาดลอยการป้องกันตัวที่สมบูรณ์แบบการโจมตีระยะไกลด้วยดาบเวทระเบิดและการฝังทุ่นระเบิดเอาไว้ซึ่งเป็นทักษะใหม่ที่คราฟขึ้นมาสดๆมันทำให้ผมควบคุมสนามรบได้อย่างง่ายดายและก็เป็นไปตามที่คาดเอาไว้แต่ถามว่าเป็นชัยชนะที่ได้มาอย่างสบายๆไหม คำตอบก็คือไม่ ถึงจะเป็นชัยชนะอย่างขาดลอยก็จริง แต่มันก็เป็นชัยชนะอย่างฉิวเฉียดเช่นกัน ภายใต้เบื้องหลังชัยชนะนั้น ดาบเวทที่ผมเตรียมเอาไว้ก็หมดเกลี้ยง แถมตัวเองยังต้องวิ่งวนไปวนมาอย่างเอาเป็นเอาตาย แสดงท่าทีอันเกรี้ยวกราดทำให้ฝ่ายนั้นถอนตัวไปได้ หากเป็นภาพจากฝั่งนักผจญภัยที่มองเข้ามา อาจดูเหมือนไม่เป็นอย่างนั้น แต่ทางนี้เองก็โดนไล่ต้อนพอสมควรเช่นกัน หากว่าผมไม่มีคุณสมบัติพิเศษในการฟื้นฟูร่างกายโดยสมบูรณ์แล้วล่ะก็ ผมคงจะพลาดท่าแล้วก็ตายไปแล้ว แต่ก็เนื่องจากว่าศัตรูมีจำนวนมาก และเปี่ยมไปด้วยคุณภาพทำให้เป็นค่าประสบการณ์ชั้นดี และ level up ได้อย่างต่อเนื่องระหว่างการต่อสู้ เพราะแบบนั้นเลยชนะมาได้ เป็นอะไรที่ย้อนแย้งดีเหมือนกันนะ แต่นั่นก็คือกรณีที่ตั้งใจไว้ว่าศัตรูอ่อนแอกว่าผม หากเป็นศัตรูที่เอาชนะได้ในการต่อสู้ตัวต่อตัวก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่ในกรณีที่ศัตรูแข็งแกร่งกว่าผม คงวางแผนที่จะใช้วิธีล้มคู่ต่อสู้โดยหวังเพื่อ level up แบบนี้ไม่ได้ ก็เพราะว่าไม่สามารถล้มอีกฝ่ายได้ตั้งแต่แรกนั่นเองความต่อเนื่องระหว่างการต่อสู้ที่ส่งผลให้เกิดการ level up แบบลูกโซ่นั้นก็จะไม่เกิด เพื่อป้องกันเหตุการณ์แบบนั้น และเพื่อในวันข้างหน้าจะไม่พึ่งพาการฟื้นฟูตัวเองแบบสมบูรณ์ตอน level up จึงสร้างดาบเวทไปเรื่อยๆ สร้างออกมามากที่สุดเท่าที่จะมากได้ พอใช้ MP เพื่อกับทักษะด้านเวทมนต์จนหมดเกลี้ยง ผมก็ฝึกดาบเพิ่มทักษะการต่อสู้ทางกายภาพไปด้วย นักดาบคนนั้นคนเดียวในบรรดานักผจญภัยทั้งหมดที่สามารถประชิดตัวผมได้ ถ้าไม่ได้รับบาดเจ็บตอนที่ลุกเข้ามาใกล้ผม คนคนนี้ถือว่าอันตรายสุดๆ ผมมี status หนักไปทางสายเวทมากกว่า เนื่องจากต้องใช้ MP ในการสร้างดาบเวท status เวทมนต์เลยสูงกว่าทักษะทางกายภาพ รวมถึงพลังป้องกันในตัวผมเองก็ด้วย จินตนาการได้จากรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูกำยำไม่ถูกเลยสินะว่าแท้จริงแล้วผมนั้นอ่อนแอกว่าภาพตรงหน้าที่เหล่านักผจญภัยเห็น เพราะการต่อสู้นั้นทำให้ผมวิวัฒนาการขึ้นเป็น Ogre King แต่ถึงจะได้วิวัฒนาการจนสืบคุณลักษณะเด่นของสายพันธุ์โอเกอร์ที่มีทักษะทางกายภาพแข็งแกร่งแล้วก็ตาม ทักษะด้านเวทมนต์ของผมก็จัดว่าสูงกว่าทักษะทางกายภาพอยู่ดี เหตุนี้เองมันจึงเหมือนกับว่า status ในการต่อสู้เหมือนยังไม่มีตัวตนอยู่จริง ที่ผ่านมาก็ต้องต่อสู้ด้วยกำลังกายที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดินมาโดยตลอด แต่ก็โชคดีทุกครั้งที่เอาตัวรอดมาได้ เพราะดูเหมือนว่า status ของสัตว์อสูรทางกายภาพที่ต่ำเช่นผม จะดันสูงกว่าพวกนักผจญภัยที่บุกเข้ามา อันที่จริงแล้วก็ต้องขอบคุณ skill วิถีเทพสัปยุทธ์ที่ช่วยเพิ่ม status ทางกายภาพให้สูงลิ่ว ซึ่งผมก็ up level มันจนตัน หากเปิดใช้วิถีเทพสัปยุทธ์แล้วก็เรื่องง่ายมากที่จะเอาชนะศัตรูได้ซะส่วนใหญ่ คิดว่านักผจญภัยเข้ามาประชิดตัวผมได้ ไม่น่าจะมี stat มากพอที่จะรับมือผม ในสภาพที่เปิดใช้ skill เต็มที่ขนาดนั้น แต่ต่อให้มี status ที่สูงกว่าก็จริง แต่ในด้านทักษะ skill และความสามารถ ผมรู้ได้เลยว่า ตนเองนั้นอ่อนด้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับนักผจญภัยคนนั้นทั้งฝีมือดาบพรสวรรค์ในการใช้ดาบรวมถึงวิธีลุกลับทุกอย่างที่กล่าวมาล้วนสู้นักผจญภัยคนนั้นไม่ได้เลยหากไม่ใช่เพราะว่านักผจญภัยนั้นบาดเจ็บอยู่ก่อนแล้วและผลจากการฟื้นฟูร่างกายตอน level up ผมน่าจะแพ้ไปแล้วใช่ผมไม่คิดหรอกว่านักผจญภัยคนนั้นจะเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลกเกิดมีมนุษย์ที่แข็งแกร่งกว่านี้โผล่มาล่ะผมจะทำยังไงต่อให้เลเวลจะเพิ่มขึ้นมากมายสักเพียงไหนในการต่อสู้หรือจะวิวัฒนาการไปเป็นขั้นสุดยอดแล้วก็ตามแต่จะประมาทไม่ได้ต้องเตรียมพร้อมสำหรับการตอบโต้ศัตรูรอบใหม่ที่กำลังจะเข้ามาแต่สิ่งที่เตรียมเอาไว้อย่างยากลำบากนั้นก็ถูกทำลายได้อย่างราบคาบด้วยอานุภาพของเวทมนต์บางอย่างกวาดดาบทุ่นระเบิดที่วางอยู่รายล้อมหมดสิ้นในคราเดียวกำแพงดาบสายฟ้าเองก็ถูกฝ่าเข้ามาอย่างง่ายๆด้วยวิธีขี้โกงอย่างเวท teleport หนำซ้ำดาบที่ติดตั้งไว้ก็โดนถอนรากถอนโคนขึ้นมาจากหน้าดินจนหมดสิ้นอัศวินสูงวัยที่บุกเข้ามาทั้งที่ใบหน้าโผล่มาให้เห็นบางส่วนภายใต้เกราะกำบังใบหน้าของชายชราที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นทว่าน้ำหนักในการเหวี่ยงดาบความเฉียบคมในการลงดาบแต่ละครั้งไม่ได้ด้อยตามอายุลงไปเลยทีที่รู้ตัวจากนักผจญภัยครั้งก่อนที่บุกเข้ามามีคนใช้ดาบเก่งเป็นจำนวนมากผมเลยฝึกดาบเอาไว้ด้วยแต่แค่กำลังแขนอย่างเดียวกับทักษะ skill เวทสัพยุทธ์ที่ทำให้ stat เหนือกว่ามันก็ยังไม่อาจชดเชยความต่างระหว่างทักษะและประสบการณ์ในการใช้ดาบของอัศวินคนนั้นได้เลยเป็นสถานการณ์ตึงเครียดที่เผลอไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวแต่จะให้ผมจดจ่ออยู่กับอัศวินสูงวัยคนเดียวก็ไม่ได้เพราะผู้ที่ส่งอัศวินคนนั้นเข้ามาด้วยเวท teleport คอยโจมตีมาจากระยะไกลด้วยผมถูกคนสูงวัยสองคนต้อนจนจนมุมโดนยิงทะลุหัวจนเกือบไปเจอยมบาลโชคดีที่ดาบขว้างออกไปในสภาพที่เกือบจะหมดสติได้ปิดชีพทหารนายหนึ่งเข้าเลเวลจึง up ขึ้นมาส่งผลให้ร่างกายฟื้นฟูได้อย่างทันท่วงทีถือว่าเป็นโชคดีซ้อนความโชคดีไปอีกขั้นหนึ่งถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาแม้แต่นิดเดียวแล้วก็พอคิดอย่างนั้นก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบขึ้นมายังมีชีวิตอยู่ได้ในตอนนี้ก็เพราะโชคช่วยที่หนีมาได้ก็เพราะโชคช่วยเช่นกันสติสัมปชัญญะใกล้จะถูกย้อมเป็นสีแดงฉานเต็มทนผมพยายามอดทนรักษาสติเอาไว้ให้ได้เพราะสังหรณ์ใจไว้ว่าหากสติหลุดในตอนนี้แล้วก็จะทำเรื่องที่ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้อีกอยู่ในสภาวะที่รักษาสติสัมปชัญญะได้อย่างฉิวเฉียดพอดีหากไม่ฉวยโอกาสวิ่งหนีออกมาในตอนนี้แล้วก็ผมคงปล่อยตัวให้หลอมรวมไปกับความรู้สึกพุ่งพล่านราวกับบ้าคลั่งนั้นแล้วก็อาละวาดอย่างไม่ยั้งคิดไปแล้วหากอยู่ในสภาพนั้นคงเอาชนะชายชราสูงวัยได้อย่างไม่ยากแต่ต่อให้ชนะได้แล้วก็ตามเพราะว่าสิ่งที่รอคอยอยู่ก็คือการแหลกสลายของร่างกายนี้ไม่เป็นไรยังไม่เป็นไรหรอกผมยังคุมสติได้อยู่คุมสติคำนวณสถานการณ์ได้อย่างใจเย็นแบบนี้อยู่อย่างหรอกผมยังไม่เสียสติ เริ่มหอบ หายใจลำบาก ผมหยุดฝีเท้าลง เพราะวิ่งมาอย่างเต็มกำลัง เพราะอากาศอันหนาวเหน็บทำให้หายใจลำบากแล้ว ขายังหมดแรงอีก วิ่งมาไกลพอสมควรแล้วด้วยสิ หนีมาขนาดนี้คงปลอดภัย ด้วย status ขนาดนี้ ยังไงก็คงไม่มีใครตามมาทันหรอก ขณะที่น้องยักษ์ถอนหายใจด้วยการโล่งอกโล่งใจอยู่นั่นเอง ลำแสงเวทมนต์บีบอัดอานุภาพก็พุ่งเฉียดหน้าเขาไป ได้ยังไงกัน เลือดไหลซึมออกมาจากบาดแผลที่อาบแก้ม น้องยักษ์หันไปมองในทิศทางที่แสงพุ่งมาด้วยความรู้สึกเจ็บปวด ตรงนั้นมีผู้ใช้เวทสูงอายุยิงอย่างไม่ยั้งเข้ามา ชายสูงวัยที่ยืนจังก้าอยู่ตรงนั้น อะไรกัน น้องยักษ์ก็อึ้งจนพูดไม่ออกไปพักหนึ่ง ก่อนจะนึกถึงสาเหตุที่เขามาอยู่ตรงนี้ได้ว่า ใช่แล้ว เพราะ skill ขี้โกงอย่าง teleport ยังไงล่ะ เขาจำเรื่องขี้โกงอย่าง teleport ได้นี่นา ต่อให้ผมจะวิ่งเร็วและวิ่งได้ไกลสักเพียงไหน เขาแค่ใช้ teleport ก็ตามทันแล้ว เขาปลายตามองผมที่ตกตะลึงงึนงันอยู่จนทำอะไรไม่ถูก ก่อนจะยกไม้เท้าขึ้นอีกครั้ง ผมไม่อาจหยุดความเย็นยะเยือกจนขนลุกซู่ที่คืบคลานเข้ามา ผมออกวิ่ง พร้อมกับแผดเสียงร้องคำราม ไม่ใช่เพราะความโกรธที่แผดเผาร่าง แต่เพราะความกลัว หนาวสั่น ความกลัวที่เย็นยะเยือก ราวกับจะแช่แข็งทั้งร่างที่กำลังพุ่งพล่านนี้อยู่ ผมเริ่มคุมสติไม่ได้อีกแล้ว ทำได้แค่ปล่อยตัวให้วิ่งไปตามสัญชาตญาณก็เท่านั้น ออกวิ่งทั้งที่ขาเหนื่อยล้าเต็มทน อากาศหายใจที่สูดเข้าไปเอง ก็หนาวเหน็บจนแทบจะเสียดแทงทะลุปอดของผม ปวดสีข้าง ขาก็หนักจนยกไม่ขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องหนีออกไป หนีลำแสงที่ถูกปล่อยออกมา ละลอกแล้ว ละลอกเล่า ค่าความเชี่ยวชาญถึงระดับ skill ต้านทานความกลัวเลเวล 3 เปลี่ยนเป็นต้านทานความกลัวเลเวล 4 ค่าความเชี่ยวชาญถึงระดับ skill ต้านทานนอกรีตเลเวล 5 เปลี่ยนเป็นต้านทานนอกรีตเลเวล 6